ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะคะ ก็ไปลงเพิ่มไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะได้ทราบว่าสามารถจองรถได้เพิ่มหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะต้องทำอย่างไรค่ะก็ขอความกรุณาด้วยนะคะ ต้องการทราบจำนวนคนนิดนึงค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านญาติธรรมทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่พุทธอิสระพร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิกราบ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกราบ
ต้องอาราธนาศีลไหมใครที่เพิ่งมา ใครยังไม่ได้รับศีลบ้างยกมือดิลูก มีไหม อ้าวอาราธนาศีลมยังภันเต
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อไปตั้งใจรับไตรสรณคมและศีลคอยว่าตาม นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกะมะนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เว ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว สีเรนะสุขติยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ สีเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเรนะนิพุติยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน ตัสมาสีรังวิโส ทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์กราบสามหน
กราบ กราบ กราบ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชน คนมีศรัทธาที่รักทุกท่าน ต้องได้เวลาเริ่มพิธีกรรม ทอดผ้าป่า มหาบังสกุลต้องใช้คำว่ามหาบังสกุลเพราะเราจะเอา ทุนทรัพย์ปัจจัยรวมทั้ง ต้นไม้ทุกต้น ไปปลูกเป็นป่าให้กับชาติและแผ่นดิน มอบถวายเป็นพระราชกุศล ในฐานะที่วันนี้เป็นวันต้นไม้แห่งชาติ เป็นวัน ที่พวกเราน้อมใจกันพร้อมใจกันร่วมใจกัน ร่วมมือกันที่จะนำเอาต้นไม้ ทุกต้น มาทำหน้าที่ ตามสำนึกรับผิดชอบ ที่ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบต่อส่วนรวมต่อแผ่นดินต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมต่อประเทศชาติ และทุกคนได้ใช้ต้นไม้แม้เราจะบอกว่าเราอยู่ในเมืองเราก็ใช้ออกซิเจนซึ่งต้นไม้ทำหน้าที่ผลิตออกซิเจน เมื่อเราเป็นผู้ใช้เราก็ควรจะสร้างซ่อมแซม สร้างเสริม หรือไม่ได้ให้คืนไปบ้างเราจะได้ไม่ติดหนี้แผ่นดินไม่ติดหนี้ธรรมชาติไม่ติดหนี้สิ่งแวดล้อม ไม่ติดหนี้สังคมไม่ติดหนี้ประเทศชาติ ความเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกเราไม่อยากเป็นทุกข์ก็ใช้หนี้ซะให้หมด มี ภาระหน้าที่อะไรทำได้ก็ทำเท่าที่สามารถ ก็เมื่อคิดได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิวิธีคิดที่สำนึกรับผิดชอบเนี่ยเป็นวิธีคิดที่ถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วทีนี้ถ้าจะทำอะไรต่อไปมันก็กลายเป็นเรื่องดีละเป็นบุญเป็นกุศลละ เพราะ เราสำนึกว่าเราต้องมีหน้าที่ดูแลเอาใจใส่มีหน้าที่ซ่อมสร้างเสริมบำรุงรักษา ในสิ่งที่เราใช้กันไปแล้วมันสูญเสียมันล่มสลายมันเสียหาย มันแย่ลงเราก็ซ่อมแซม หลายปีก่อนนั้นหลวงปู่ไปปลูกป่าให้กับถ้ำไก่หล่นอำเภอหัวหินตำบลหนองพลับ รอบๆบริเวณถ้ำไก่หล่นสมัยก่อนนั้นมันก็เขาหัวโล้น ขอพื้นที่จากชาวบ้านตอนนั้นก็อาจจะมีเดชมากมีฤทธิ์มากหรือมีอำนาจมากหรือเปล่าไม่แน่ใจก็พูดคำไหนชาวบ้านเขาก็เชื่อเขาให้ที่รวบรวมนับได้ก็ประมาณรวมๆ800 ไร่ ปลูกป่าแล้วคืนให้กับแผ่นดินไปซึ่งเวลานี้รอบๆถ้ำไก่หล่นก็ พื้นที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่าอุ่นหนาฝาคั่ง ต้นไม้ก็ใหญ่ให้ร่มเงาให้ความเยือกเย็นใครเข้าไปในถ้ำไก่หล่นก็จะรู้ว่ามันอากาศข้างใน ภายในหุบนั่นจะเย็นกว่า ข้างนอกเพราะว่ามันมีกลิ่นไอของป่าของธรรมชาติแท้จริง เที่ยวนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำให้ป่าที่มันเป็นเขาหัวโล้นๆกลายเป็นป่าเหมือนดัง ของเดิมหรือดีกว่าเดิมหรือมากกว่าเดิมแต่ไม่ให้น้อยกว่าเดิม เพราะว่า หลวงปู่ปลูกต้นไม้เวลานี้ที่ปลูกไปก็ห่างกันต้นละเมตรต้นละเมตร คือเผื่อตายด้วย เผื่อตายด้วย ให้มันแน่นให้มันถี่ แล้วก็ เขียนป้ายไปปักไว้ทุกแปลงว่าโครงการปลูกป่า ลูกปลูกป่าให้พ่อเมื่อรวบรวมโครงการทั้งหมดแล้วก็จะเขียนว่า ป่าของพ่อ เขียนว่านี่คือป่าของพ่อ ให้กับพ่อหลวงของพวกเรา ยกให้เป็น ที่ของแผ่นดินไป ก็ตั้งใจจะดูแลจ้างคนปัจจัยที่พวกเราเอามาถวายวันนี้ครั้งนี้ก็จะเอาไปใช้จ่าย ในการที่จะ ซื้อปุ๋ยซึ่ง ปุ๋ยก็ได้ ราคาทุนของบริษัทบุญกุศล เพราะว่าทุกต้นหลวงปู่ต้องใช้ใส่ปุ๋ยด้วย เอาปุ๋ยรองก้นหลุมทำให้ดีแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จ้างแรงงานที่ผ่านมาก็ จ่ายค่าแรงงานไป ประมาณ 30,000 กว่าบาท 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายค่าแรงงานแม้จะมีทหารช่วยก็มีคนงานพื้นถิ่นช่วย ก็ครูอาจารย์พวกชาวบ้านเขาก็พยายามอยากจะติดต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านให้เข้ามามีส่วนร่วมในการปลูกป่าหลวงปู่ก็บอกว่า รอให้มันเป็นเรื่องเป็นราวก่อน หลวงปู่จะไม่ชอบไปกวนชาวบ้าน ให้เป็นต้นแบบให้เขาดูว่าเราทำจริงๆจังๆกัน แต่ถึงเวลาแล้วเราค่อย ขอความร่วมมือให้เขามามีส่วนร่วม เพราะว่าไอ้คนที่มามีส่วนร่วมมันก็คือคนที่มาเผาป่านั่นแหละ ก็ให้เขาได้เห็นผลงานก่อนแล้วค่อยชวนเขามาให้มันมีส่วนร่วม ทำเพราะสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินสำนึกในหน้าที่ที่จะต้องทดแทนชดเชยชดใช้ ที่จะได้ไม่เป็นภาระคนไทยทุกคนต้องคิดอย่างนี้นะ แผ่นดินนี้มันถึงจะได้อยู่ได้ แต่ถ้าคนไทยทุกคนคิดว่าธุระไม่ใช่ตัวใครตัวมัน ไม่รับผิดชอบก็เหมือนกับที่เราทุรนทุรายอยู่ทุกวันเนี่ยมันร้อนทุรนทุราย ขนาดวัดนี้มีต้นไม้เยอะที่แล้วนะ เยอะกว่าวัดในจังหวัดนครปฐมแล้วต้องถือว่าต้นไม้ที่นี่เยอะมาก เยอะกว่าทุกวัดในจังหวัดนครปฐมก็ยังไม่ไหวที่จะอบอ้าวร้อน นั้นก็แสดงว่าต้นไม้มันน้อยไปออกซิเจนมันเลยน้อย คาร์บอนมันมาก ไออากาศความร้อนมันก็ทุรนทุรายเยอะขึ้น แล้วก็ต้องหาวิธีช่วยกัน คนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยจะทำอย่างนี้ไม่ใช่แค่ปีนี้แล้วเลิกแล้ว แจ้งให้ทราบเราจะทำอย่างนี้ทุกปีทุกปีทุกปี ขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆตรงไหนปลูกได้นี่กำลังให้มูลนิธิเขาไปขอ พื้นที่จากป่าไม้ซึ่งเขาไปจับเอามาแล้วเราก็ขอมา แต่ยังไม่ได้รับทราบความคืบหน้าเพราะแจ้งไปเป็น หลายอาทิตย์แล้ว เขาคงจะต้องรายงานผลได้แล้วว่าไปขอพื้นที่จากป่าไม้ได้ความว่าอย่างไรบ้าง เราฟังเลขามูลนิธิที่จะแจ้ง ขอเข้าไป500-600 ไร่ พื้นที่ที่หลวงปู่ไปดูแล้วว่ามันน่าจะต้องรีบปลูกเพราะมันเป็นต้นน้ำลำธารถ้าขืนไม่ปลูกเดี๋ยวพวกเอายางไปปลูกก็จะอ้างว่าต้องไปฟ้องร้องทะเลาะกันกับชาวบ้าน ป่าไม้ก็มักจะเอามวลชนเพราะป่าไม้ก็เป็นลูกน้องของนักการเมืองนักการเมืองก็มีมวลชนเป็นพื้นฐานของฐานเสียง ก็เอามวลชนโดยไม่เอาป่า สุดท้ายป่าก็หมดไปอีกแปลง แล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆโดยธรรมชาติแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆนั่นก็เลยต้องหาวิธีว่า มือใครยาวสาวได้สาวเอาต้องรีบชิงปลูกก่อน วิกฤตของโรควิกฤตของสิ่งแวดล้อมมันก็อย่างที่รู้กันทั่วหน้าอยู่แล้วว่าทีนี้เราจะทำยังไงก็ต้องแสดงออกให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ไม่ใช่เอาแต่บ่นว่าร้อนเหลือเกิน ทุรนทุรายเหลือเกินแล้งเหลือเกินแต่ไม่คิดทำอะไรเลยอย่างนี้ก็ ถือว่าเราใจร้ายเกินไปนิ่งดูดายมากไปคนที่มีกำลังวังชาแข็งแรง ร่ำรวย มีเงินมีทองก็ใช้พอๆกับใช้อากาศของโลกใบนี้พอๆกับคนยากคนจนอนาถาตาสีตาสา ซึ่งคนพวกนี้ก็น่าจะต้องเสียสละแบ่งปันให้เยอะขึ้น เพราะอุตสาหกรรมกิจกรรม การงานและเงินที่ได้มาจากการใช้ทรัพยากรของแผ่นดินนี้ มันมากพอแล้วที่เราจะต้องชดเชยให้ ใช้หนี้ให้ทดแทนให้และเสียสละให้ กับแผ่นดินบ้าง เพราะว่าที่สุดแล้วมันตายไปก็เอาไปใช้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีใครจะหอบอะไรไปได้หลังจากตายแล้วถ้าคิดเป็นอย่างนี้ก็เราก็จะรู้ว่าเอาละมีชีวิตอยู่แค่พอมีพอกินพอใช้ ลูกหลานไม่ลำบากตัวเองไม่ทุกข์ยากส่วนที่เหลือก็สละให้กับแผ่นดินไป สละให้กับสิ่งแวดล้อมสังคมประเทศ ศาสนา และสิ่งที่มีประโยชน์ไปก็ถือว่าใช้ได้ ก็อย่างที่บอกเมื่อเช้าว่าถ้าเราอยากจะให้ร่างกายเราแข็งแรง จิตใจเราเป็นสุขก็ต้องสงบกาย สงบใจ แต่อยากให้ชีวิตเรารุ่งเรืองเจริญก็ต้องมีสติสัมปชัญญะคือมีสติปัญญา อยากให้เรามีชื่อเสียงเกียรติภูมิเกียรติยศ ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง แล้วก็รู้จักให้เสียสละ เดี๋ยวตอนนี้ต่อให้อีกหน่อยว่าถ้าอยากให้ตัวเองเป็นคนมั่งคั่งแล้วก็มีชีวิตอย่างมั่นคงก็ต้องมีบุญ เพราะบุญนี้มันเป็นเครื่องยังให้สำเร็จถึงสมบัติทั้งปวง เป็นคนมีบุญก็ย่อมให้ถึงได้ทุกสมบัตินะมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติ อะไรที่จะทำให้เกิดบุญก็เริ่มต้นอย่างที่บอกว่าก็เริ่มต้นเราก็สร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นก่อน ให้เห็นว่าเราเป็นหนี้แผ่นดินเป็นหนี้สังคมเป็นหนี้สิ่งแวดล้อมต้องรีบใช้หนี้มีโอกาสก็ใช้ ใช้หนี้แล้วเราก็ได้รู้ว่าเราทำหน้าที่จะได้มีความด้วยความมีสำนึกแล้วทีนี้ก็จะแสวงหาบุญได้ง่าย แต่ถ้าเรายังใช้หนี้ไม่หมดยังทำตนเป็นคนมีหนี้แล้วก็ไปหาบุญแสวงบุญ มันก็คงจะยากเจ้าหนี้เขาคงไล่ทวงไปเรื่อยๆสุดท้ายบุญที่ได้ก็คงไม่เหลืออะไรเพราะเจ้าหนี้ทวงไปกินหมด งั้นใช้หนี้ซะก่อนแล้ว ก็ทำบุญมันก็จะยิ่งให้ได้บุญมากขึ้นบุญนั้นก็ยังคงเหลืออยู่กับเรา คนอื่นจะเชื่อยังไงไม่รู้แต่หลวงปู่เชื่ออย่างเนี้ยเชื่ออย่างที่พูดที่คิดแบบนี้เพราะชีวิตหลวงปู่ไม่ได้เกิดมาจากกองเงินกองทองไม่ได้เกิดมาจาก หอคอยงาช้างแต่เกิดมาจากสองแขนทำสองมือทำสองขาตั้งมั่น หนึ่งตัวตั้งมั่นสองขาเหยียบยืนและเดินไปอย่างมั่นคงหนึ่งหัวคิดออก แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นประโยชน์สูงสุดประหยัดสุด กับตนสิ่งแวดล้อม ชีวิตและผู้คนและสังคม นั่นก็ มันก็ประสบความสำเร็จมาตลอดเวลาท้องชีวิตไม่มีอะไรเสียหายก็เลยยกขึ้นเป็นต้นแบบให้ลูกหลานได้รู้ว่า คิดเป็นมีวิธีคิดที่ถูกต้องการกระทำก็ย่อมรุ่งเรืองเจริญ เอาละเห็นจะพอสมควรแก่เวลาพูดมากเดี๋ยวเงินอยู่ข้างหน้ามันจะลดลงไปทีละปึกทีละปึก
ค่ะ
ก็พูดน้อยหน่อยเงินมันจะได้เพิ่มขึ้นอันนี้มันมีคิดมีคึกอะไรขึ้นมานี่มายังไงอ่ะเงินนี้ท่านได้แต่ใดมา
ค่ะท่านประธานมูลนิธิธรรมอิสระคุณสุนันทาลีเลิศพันธ์ขอเป็นตัวแทนลูกหลานค่ะที่ได้ร่วมกันทำบุญทองเหลืองทองแดงกันมาตั้งแต่ วันสงกรานต์ค่ะ ก็จะมีเงินทั้งหมดนะคะ 542,408 บาทซึ่งคุณสุนันทาก็สมทบนะคะต่อยอดอีกให้เป็น 600,000 บาทถ้วนเจ้าค่ะ
โอ้ปฏิโท นึกว่าดอกบัวคู่ท่านให้มา ที่ไหนได้ <laughs> เอา เงินของคณะกรรมการลูกหลานญาติโยม เงินนี้ท่านได้แต่ใดมา
ค่ะก็ขอให้ทุกคนได้ร่วมน้อมจิตน้อมใจถวาย
อ้าว โอ
สาธุ
พูดตั้งนานไม่ขยับขึ้นเลย มาสูงเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย นึกว่าจะมีศรัทธาฟักอีกสักล้านสองล้าน เสียแรงรู้งี้ไม่พูดก็ดีอ่ะ <laughs> เอา พร้อมหน้าผ้ามาวางไว้ตรง กองต้นไม้เนี่ยไหนอะผ้าจีวร เอาไปไว้ตรงไหน ทอดผ้าป่าก่อนแล้วเดี๋ยวก็ ตอบปัญหาธรรมะสักเล็กน้อยแล้วก็จึงจะ อนุโมทนากรวดน้ำแล้วรับของที่ระลึก ก็บวชนี่ธรรมะกี่วันเนี่ย
3 วันเจ้าค่ะ
3 วัน ใครที่ไม่ได้บวชอยู่บ้างนี่ธรรมะยกมือดิ เอาจะได้รู้ว่าจะแจกพระใครก่อนแล้วไม่แจกใครก่อน <laughs> เอ้าใครที่ไม่ได้บวชได้ธรรมะถือศีลแปดยกมือ เยอะเหมือนกันเนี่ย เอามือลง ที่จริงเนี่ยนะวันนี้วันวิสาขา สมควรที่จะบวชชั่วโมงหนึ่งก็ได้บวช ครึ่งวันก็ได้บวชนาทีก็ให้ได้บวช เพราะการบวชเป็นการสร้างบารมีธรรมให้เกิดกับตน มันบารมีอย่างไร ในทัศบารมีทั้ง10ประการเนี่ยยกเว้นปัญญาบารมีเนกขัมมะบารมีเนี่ยเป็นยอดแห่งบารมีทั้งปวง เพราะเนกขัมมะน่ะเป็นที่มาของปัญญา เพราะฉะนั้นการถือบวชเนี่ยมันเป็นอุดมมงคลเพศ เป็นเพศที่ทำให้เกิดความอุดมมงคลกับชีวิต และทรัพย์สิน การได้บวชเนี่ยมันเป็นการสร้างริ้วรอยของความเป็นผู้นำของชีวิตตนและคนรอบข้าง แม้นบวชนิดบวชหน่อยบวชเล็กบวชน้อยใครได้บวชนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตมีโอกาสได้บวชก็ได้จะได้ไม่ต้องตามใครเขาบ้าง จะได้ไม่ต้องให้ใครเข้ามาจูงจมูกเราเยอะ แล้วการบวชเนี่ยมันเป็นการสร้างเอกสิทธิ์เฉพาะตนนะ คนที่ได้บวชเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีเอกสิทธิ์เฉพาะตนกลายเป็นผู้นำของชีวิตตนและก็สามารถจะนำคนอื่นได้ถ้ามีปัญญามากมีปัญญาสูง แม้เราไม่มีปัญญาจะนำคนอื่นก็สามารถจะมีปัญญานำตัวเองได้เพราะฉะนั้นการบวชถือว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะตนเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนและเป็นคุณลักษณะของผู้นำผู้บริหาร เราไม่ต้องไปจ้องบริหารคนอื่นนะบริหารชีวิตตัวเองมันจึงเป็นบุญอันใหญ่เป็นบารมีอันเยี่ยมยอด เวลาเขาพิจารณานรกภูมิเขาพิจารณาเนี่ยเขาจะต้องมองว่าบวชหรือเปล่าไม่บวชเคยได้บวชนะไหมเคยเป็นนักบวชกี่ภพกี่ชาติ บวชแล้วได้ปฏิบัติธรรมข้อนั้นข้อนั้นระลึกได้ไหมเขาถามก่อนนะจะเอาไปตกนรก บอกว่าบวชไหมไม่รู้ ไม่รู้บวชชีค่ะ อย่างนี้ก็ไม่ได้เรื่องละ กล้วยบวชชีบวชมันบวชเผือกอะไรไปนั่น เพราะฉะนั้นก็ฝึกได้